ผัดถั่วงอกเลือดหมูเต้าหู้หมูสับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน ใส่กระเทียมสับลงไปเจียว เจียวให้กระเทียมหอมเหลือง เอาหมูสับลงไปผัดกับกระเทียม ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสุก ใส่เต้าหู้ขาวที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วลงไปผัดในกระทะ ผัดอย่างเบามือระวังเต้าหู้เละ ถ้ากลัวเต้าหู้เละแนะนำให้ทอดเต้าหู้ก่อนนำลงไปผัด ใส่เลือดหมูตามลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผัดไปเรื่อยๆจนเลือดหมูและเต้าหู้เริ่มเกรียม ใส่ถั่วงอกที่ล้างและวางพักไว้ให้สะเด็ดน้ำลงไปในกระทะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ใส่ซอสหอยนางรม เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลเล็กน้อย ใส่ซอสฝาเขียวลงไปอีกนิดหน่อย ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง ชิมรสชาติ เมื่อรสชาติได้ที่แล้วใส่ต้นหอมลงไปปิดท้าย ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยที่เตรียมไว้ ผัดถั่วงอกเลือดหมูเต้าหู้หมูสับพร้อมเสิร์ฟแล้วสำหรับวันนี้ แล้วพบกันใหม่เมนูถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ